ไปต่อไปต่อ นี่ทางนี้ก็มีลูก ทางนี้ก็มี นี่ที่เล่นนะครับที่เล่นเยอะแยะ ที่เล่น <laughs> ไหนไปตรงไหน เดินช้าๆเดินช้าๆลูก เดินช้าๆเดินช้าๆ นี่เล่นตรงนี้ นี่มาตรงนี้ ดูคุณตาออกกำลังกายคุณตาแข็งแรงจังเลยจ้าก่อน จ้าคุณตาด้วยจ้า <laughs> คุณตาแข็งแรง ได้ออกกำลังกายก็ดีนะครับดีมากเลย นี่ อันนี้สูงมากเลยหนูไม่ถึงหรอก โอ้ดูคุณตานั่นดู คุณตา โอ้โหโหนดัมเบลได้โหนได้เลยโหนบาร์ได้เลยเก่งมากเลยครับ
ได้ใจทำได้
กำลังแขนดีมาก
ทำได้
กำลังแขนดี
เอาไหมเอาไหม
ฮะนั่นดูคุณตาดิ
เอาไหม
ดูคุณตาดิ <laughs> เก่งมากเลยครับ กอดเสากอดเสา กอดเสา